ลงใต้ไปที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่นั่นกำลังเผชิญกับปัญหาขยะสะสมมากกว่า10,000 ตันครับและมันกำลังจะล้นออกมาจากพื้นที่ทิ้งขยะก็ทำให้ท้องถิ่นเองต้องจับมือกับเอกชนหาวิธีกำจัดขยะนะครับขณะที่หลายภาคส่วนในพื้นที่ก็พยายามที่จะหากิจกรรมอนุรักษ์ทะเลนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหานี้ เยาวชนชาวบ้านผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมทั้งทหารจากทัพเรือภาคที่ 2 ช่วยกันเก็บขยะบริเวณลานหินจปร.ตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับหนึ่งในกิจกรรมรักทะเลสำหรับกิจกรรมดังกล่าวเป็นการให้ความสำคัญกับการดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลนะครับส่งเสริมให้เยาวชนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย และยังเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนเกิดความหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งของบ้านเกิด เนื่องจากเกาะเต่าเป็นทั้งแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของไทยเป็นการรับมือกับวิกฤตปัญหาขยะที่กำลังเกิดขึ้น ล่าสุดนายกเทศมนตรีเกาะเต่าและตัวแทนบริษัทเอกชนก็ร่วมกันลงนามเพื่อทำข้อตกลงในการร่วมกันแก้ปัญหาขยะบนเกาะเต่าที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นประมาณ 15-20 ตันต่อวันครับ นายอภิชาติมีเพียรนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่าก็บอกว่าขณะนี้เกาะเต่าเนี่ยมีขยะสะสมในพื้นที่รวม4ไร่มากกว่า 10,000 ตันเป็นปัญหาที่กระทบต่อการท่องเที่ยวและทุกวันนี้ก็ยังมีขยะเพิ่มขึ้นทุกวันครับซึ่งทางเทศบาลเองก็ทำได้เพียงหาที่จัดเก็บขยะที่เหมาะสมและพยายามหาแนวทางนำขยะออกจากพื้นที่จนบรรลุข้อตกลงกับทางเอกชนครับที่คาดว่าน่าจะช่วยบรรเทาปัญหาขยะให้หมดจากเกาะเต่าได้อย่างยั่งยืนครับ
นะครับ แล้วก็ยังกองอยู่บน สถานที่กองขยะของเทศบาลในจำนวน4 ไร่ครึ่งอยู่ปริมาณค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะล้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้มีการลงนามนะครับเซ็นสัญญาในการเก็บขนขยะนะครับแบบบูรณาการในการเก็บขนขยะครั้งนี้ก็จำนวน 10,000 ตันนะครับ ที่จะขนออกจากเกาะเต่าในรอบแรกนะครับ เป็นล็อตแรก ถ้าเกิดการเก็บขนยังไม่หมดก็อาจจะมีต่อไปจนกว่าขยะจะหมดจากกองขยะนะครับ
ขณะที่นายพนมเทียนเส้งว่านท้องถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าปัญหาขยะบนเกาะเต่าเนี่ยเป็นปัญหาที่กระทบมาเป็นเวลานานแล้วนะครับเนื่องจากเกาะต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับโลกแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในแต่ละปีนี่คือเป็นนับล้านคนเลยนะครับทำให้ปริมาณขยะมันเพิ่มขึ้นทุกวันพื้นที่การคัดแยกขยะการรีไซเคิลขยะก็ควรจะต้องมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ทางเทศบาลตำบลเกาะเต่านะครับ ก็พยายามที่จะจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ เพื่อที่จะให้มีปริมาณขยะที่ต้อง ขนส่งออกมาอย่างกำจัดนะครับอย่างพื้นที่ข้างนอกเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ และก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเกาะเต่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
การที่จะร่วมกับภาคเอกชนนะครับขนขยะขึ้นมาบนฝั่งครับคาดว่าจะสามารถลดขยะได้ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ย80 ก้อนก้อนละ 1 ตันก็ประมาณ 80 ตันต่อวันตีคร่าวๆแบบนี้นะครับจะขนย้ายขึ้นมาทิ้งที่ตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีเป็นที่ทิ้งขยะของบริษัทเอกชนที่กำลังดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้ากำจัดขยะเพื่อจัดการขยะในพื้นที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ